โอ้
ตายแล้ว
โหน่ารักเหลือเกิน
มานี่เพื่อนมานี่มานี่
เยี่ยมาสอนเด็กอนุบาลเหรอมาตีหนูมาลีเป็นลูกแมวเมียว
มานี่
โอ้คาถาคาถา
เดี๋ยวครูออก ครูออก
มึงไม่ปลุกตอน
ครูออกครูออก
ตรุษจีนเนี้ยศิลปะของจีนนี่ก็คืออุปรากรจีน
อ่า งิ้ว
เออ
หรือไม่ก็งิ้ว
งิ้ว
ไอ้งิ้ว
สิงโต
ใช่ไหมแล้วก็สิงโต
เออ เออ
ใช่
อ้าววันนี้เพื่อฉลองตรุษจีนกันแล้วกัน
เอาอะไรฮะ
เอาอุปกรณ์ดนตรีมาเชิญเลยครับคุณต่ายเชิญ
ไอ้เอ๊ะแล้วดนตรีงิ้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับระนาดด้วย
ให้คนจีนได้เห็นไงว่า
ใส่ไหม
ให้คนจีนได้เห็นว่าคนไทยก็มีวัฒนธรรมที่เป็นของไทย
อ่า
นี่คือระนาดนะฮะ
อุ้ยอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหคนนี้เองเห็นในหนังเรื่องไอ้โหมโลง
ใช่ครับ
ขุนอินไงสมปองโตสง่าที่ใส่ไอ้นี่หัวโล้น
นี่ คู่แข่งขุนอินฮะคนนี้
เขาคือ
ขุนเอา
อ๋อเป็น
ขุนออก
ลองลองสักหนึ่งเพลงได้ไหมฮะ
อ่าลองนะ
ขอขอเชิญฮะแป๊บนึงฮะอาจารย์เดี๋ยวผมขอเอาเป็นอ่า
ไม่ไม่ไม่จอ
เอา ขอไมค์จ่อด้วยเพราะว่าดนตรี
อ่าไม่ไม่
เออ
ทางบ้านจะได้เห็นด้วยแป๊บนึงนะ
ไม่สายไม่สาย
ใช่
ฮะเดี๋ยวผมจัดให้
มันจะได้ยินฟังและเพราะนะฮะ
โลที่สอง
อันนี้ต้องเป็นการฝึกฝนกันใช้เวลานานมากกว่าจะตีได้นะฮะ นี่
ครับดูดูให้มันพอดี
นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าก่อนขอไข่
ครับผม
ก่อนขอไข่ก็คือกลออันนี้
จ่อนี่เลยครับคุณบ้าเหรอไปไปไปจ่อคนตี
แหม
เออ
เขาส่งให้เรา
อันนี้ไหว้ใครฮะ
ไหว้พันโลง
ไม่ไหว้ครูแล้ว
เฮ้ยครูไม่ใช่พ่อกู
อ๋อ
อ๋อพะลงบีพะลงเป็นพ่อ
ครับ
ครับ
พร้อมสามสี่
อ่ะเดี๋ยวฮะเคยไปโชว์ที่ไหนหรือเปล่าฮะ หัวเราะทำไม
นึกอะไรไม่ออก
ก็ชอบผมไปโปรโมทตรงนู้น
อ๋อ
นึกอะไรไม่ออกเอา
เอามา
อยากรู้
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าขยับฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเพี้ยน
ไปเลยเพี้ยนเลย
เพี้ยนเลย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นฮะ
มันไม่ได้เพี้ยนที่ใบเพี้ยนที่มึงนั่นแหละ
มีลบมีลบใหม่ด้วย
สามสี่
สี่ โอ้
ตายแล้ว
โหน่ารักเหลือเกิน
มานี่เพื่อนมานี่มานี่
เยี่ยมาสอนเด็กอนุบาลเหรอมาตีหนูมาลีเป็นลูกแมวเมียวเดี๋ยว
มานี่
โอ้คาถาคาถา
ครูออก ครูออก
มึงไม่ปลุกตอน
ครูออกครูออก
มึงไม่ปลุกตอนเข้ามา
พาโลงพาโลงพาโลงออกแล้วพาโลง เขาไม่มีครู
ไอ้ใครตีเป็นเข้ามาสิ
นี่ฮะตีได้ตีได้ครับ
เออ ตายตีได้
เออตีได้ก็ไม่เข้ามาให้ตัวตลกตีอยู่ได้
เขาจะมาลองเสียงก่อนลองเสียงก่อน
ไม่ต้องลองแล้วเขาเทียบมาแล้ว
อ๋อ
มันต้องฝึกและหน้าต้องมีคนรักใจรักจริง
โลโลโซ
นี่ของคุณเองหรือเปล่า
ๆครับผมต้องตีให้ชมกันเพราะว่าคุณพ่อผมตีระนาดเป็น
อ่า
เหรอฮะ
แต่คุณพ่อผมเนี่ยตายคารางระนาดเลย
โอ้ยเกรงตีแล้วเกรงตาย
มือตะโพนมันแทงข้างหลัง
อืม
ไปไปขโมยเลย
ไปโกงแชร์มัน
โอ
อ๋อ้
อ๋อ
ครับแชร์อาทิตย์มือละสามสิบ
ครับผม
โอ้โหเฮียแค่มือสามสิบยังแทงตาย
สามสิบ สามสิบไม่น่าแทง
รูดดิรูดดิ
พ่อผมเปียดอกแค่ร้อยเดียวไม่แทงเลย
โอ้ยก็
เออ
อ่ะโชว์ฮะ
น่าละ ไอ้เหี้ยสามสิบเปียไปร้อยแม่งหนีสิ
ขยันพูดประวัติซะด้วย
เชิญนะ
เดี๋ยวเราเอาเพลงเอาแบบเอาแบบไหนดีครับแบบไหนดี
รูดเพราะเพราะแล้วให้โป๊งเหน่งเป็นคนโปรโมทได้ครับได้
อ๋อได้นะฮะ
เขาเคยดูมุกนี้
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองเลยนะ
เขาลองฟังก่อน
ว่าตีเป็นหรือเปล่า
ผมตีโรลิเกประจำเมื่อก่อนตีโรลิเกตอนกลางวัน
ต้องดัดนิ้วตัดอะไรก่อนไหม
ไม่ต้องอันนี้เขาดัดไปแล้วครับผม
ยังไม่เห็นดัดเลย
อ่าน้ำผมดัดให้ก็ได้
เขาไม่เล่น
แต่ก็ละเอียดแล้วกันนะนี่ตรงไหนให้ผ่านมาบ้าง เออ เดี๋ยวมันจะวิ่งสี่คูณร้อยอ่ะ
นี่คนหรือข้าวเกรียบ
โอเคโอเคครับ
ขอลองก่อนว่าตีได้ทุกเพลงป่ะ
เอาแบบไหนฮะ
พระเอกออกตีไง
อะไรก่อน
โอ้
เมื่อพุทธศักราชสองพันสิบ
ยังยังยังครับ
ไม่ไม่เขาจะ
ยัง ยังยัง
อันนี้พระเอกออก
ถูกต้องครับ
ต่อไปเป็นนางเอกออก
อ้าวเฮ้
โอ้
นี่นางเอกออก
ถูกต้องครับ
โอเค
เอาเอาเอาพระเอกออกอีกเที่ยวหนึ่ง
เออ
โอ้
โอเคอันนี้พระเอกออก
ครับ
เอานางเอก ยังไม่ออก เอามือจิกหลังพระเอกนั่นเลยยังไงยังไม่ออกอึด
อันนึกดิ
กล้องซูมหน้า ตรงนี้ฮาซูมเข้ามาซูมเข้ามาเขาเล่นหน้าเขาเล่นตาอยู่ซูมเข้าไปดิ
อ่ะ
ยังยังยังกล้องจับแล้วกระพริบตาอีกนึกไงนึกไอ้ตายนึก
สู สูสูหน้าสูไม่ก็จะ อย่าอย่าอย่าให้เห็นฟันดิฟันเหลือง
เนี่ยเป็นตลกหลบเห็นไหมเนี่ย
นะหน้าตามึงนี่เหมือนนรสิงห์กันไปทุกวัน
เขาประสบอุบัติเหตุ นึกออกยังทีนี้เอาพระเอกออกแต่นางเอกยังไม่ออก
อ่ายังไม่ออก
ตีให้เขาฟัง
โธ่
โอ้ เป็นหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกให้ตีพระเอกออกแต่นางเอกยังไม่ออกมึงไปตีโอดทำไม
ก็ต้องเสียใจดิครับ
เสียใจเรื่อง
เพราะพระเอกออกตั้งนานแล้วนางเอกยังไม่ออกยังค้างอยู่เลย
โอ
นางเอกนี่เสียใจทำไมเธอไม่ให้ฉันออกทำไมเพราะอะไรทำไมเธอไม่รอฉัน
้
เอาแบบพระเอกออกไปสองสามรอบแล้วแต่นางเอกยังไม่ยอมออก
โอ้โหเอาอีกแล้ว
ยังไม่ออกอีกเหรอ
ยังไม่ออก
อีเฮียนี่ทายามาเปล่า
ใจ
ระนาดเนี่ยมันตีได้เฉพาะเพลงด้วยไม่ว่านะการไล่ลำมันก็ตีได้ตีแล้วมี
ลำได้เหรอตีกับประกอบลำก็ได้
ลำ พูดถึงรำเหรอฮะ
เอ่อ
แนะนำเพื่อนผมไหม
ใครลำเก่ง
เพื่อนนี่กบมาจากจบมาจากกรม
จริงหรือเปล่า กรมศิลป์
เฮ้ย
กรมราชทัณฑ์
อ่ากรมศิลป์
มาย่องเอาโอเคครับ
มาย่อง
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 โชว์นะฮะศิลปะ
นี่นี่
เออเออ เวลาพูดอะไรใช้
คนเป็นไม่เป็นดูรู้ดัดนิ้วนี่แสดงว่าเป็น
อืม
นี่เขาเป็นมานานนะขนาดกินยาหม้อยังไม่หายเลย
ไม่ได้เป็นโรค เอ
นี่เห็นไหม
อเขาลำออกเสือมาฉกนี่เป็นเรื่องฉกตา
ไอ้นั่นงองอเข้า
ทำมือเหมือนกุ้งที่ซีฟู้ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ช่องไหนมาเยอะจัดเลยเนี่ย
ไอ้เฮียแล้วก็ส่งให้กู
ช่องไหนเนี่ยมึงช่องไหนเนี่ย
อะไรอะไรอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรผมนะผมมาทำงาน
ช่องไหน จบเฮ้ยพวกกันพวกพวกกัน
อย่าทำอะไร พวกพ่อเหรอทุบกูสามสี่ทีเลยเหี้ย เดี๋ยวกูฟ้องไอ้สัตว์ มีเพื่อนมัน YouTube เหรอ
พอพอกูเล่นแค่
คุยอะไร
กูเล่นแค่นิดเดียวไอ้สัตว์มึงเสพข่าวเยอะไปแล้ว
กูไม่สนใจ เดี๋ยวกูฟ้องพระพล
อ้าวมาลองดู
เนี่ยกูจะได้รำไหมเนี่ย
ม้าย่องขอดูม้าย่อง
อ่ะ
เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะย่องไปขโมยของใคร มาย่องมาย่อง
ก็นี่ไงม้าย่องไม่ใช่ม้าวิ่ง
อืมเป็นแบบจินตลีลาหน่อยดิเขาเรียกอะไรอ่ะ
อาชา
อืมเขาเรียกอัศวลีลา
เอ
คุณต้องเรียกให้ถูกนะผมรำไม่ถูกหรอกครับ
อ เอาเป็นลำแบบอัศวะลีลา
อัศวะ
ได้
อัศวลีลา
อ๋อแบบความสวยงาม
อัศวลีลาแบบม้าขี่อะไรอย่างนี้นะ
ประมาณนั้นเลยครับ
อ่า
โอเคครับ
เอามา
ไปไหนนะสิพุทธ
ตุ๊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  โอ้โห เอาเอา เอาแล้ว
เลย นี่ม้าดีดเลยไอ้สัตว์
นี่
โอ้โหนี่มึงดูดเป็นหม้อเลยเหรอ ใช้แค่ฟอยก็โอ้โหเดินทั้งวันแล้ว
ท่านที่ชมอยู่นะครับอย่าจำเป็นเยี่ยงอย่าง
เออเอางี้เอาเอาอย่างอื่นได้ไหมเอาพม่าลำขวาน
เอา โอ้ยอันนี้สวยแล้วเขาสวยเลย
พม่า
เอามาน้ำขวาน
ไป
โป๊ะ โต๊ะ โต๊ะโต๊ะ
ฮัทเชิบ ฮัทเอ๊ะเอ๊ะ
ขวานหลุดมือ
เอ้ยหุยฮ่า
โอ้ย
อับอายขายขี้หน้า
หยิบขวานไม่ได้ระวังขุยจะขึ้นหัวนะ
เออยังอุตส่าห์หยิบมาอำเขาอีกเหี้ย
เฮีย
ตีไปเถอะไอ้สัตว์เออ
ขยันขยันเฮ้เฮ้ เยินเยิน เชิบเชิบ เอ้ชายโย
ปรบมือสิครับปรบมือ
ไอโย ไอ้นี่เขาเรียกอะไรฮะ
หาดูยากจริงๆนะฮะ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดไม่ได้มีงานเนี่ยไม่ได้ดูกันเลยนะ
ครับผม
พวกเราเนี่ย ต่อไปขออีกนิดนึงอ่าพม่าเอาเป็นพม่าลำพึงลำพันเมื่อกี้ลำขวานไปแล้ว
เอาละพึงละพัน
พม่าลำพึงลำพันเชิญครับ
ต้องโศกแน่
เออเออ ลำพึงลำพันด้วย
ทำไมแล้วผีต้นหนา ห้าออกนอกจังหวะเราทำอะไรผิด เราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้นำเชื้อโรคมานะทำไมทาเราปล่อยตัวเราไปเถอะเราจะอยู่ที่ต้องอยู่ที่ไหนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่พม่าบ่นและไอ้สัตว์ ทำไมคิดถึงองซานเหรอไอ้สัตว์
เพราะว่าผมว่าดับโควิดมาแล้วเราพึงระพัง
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ที่นี่ที่เดียวที่ช่อง Right Comedy อย่าลืมนะครับ กดไลค์ส่งแชร์อุ้ยกดไลค์กดแชร์กันด้วย กดเลยครับ ตึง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 กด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 แชร์กันไป ที่นี่คือ Right Comedy ครับ